มีมเขียนไม่สวยเหรอมีมเขียนหนังสือสวยนี่
ทำไมเราถึงเลือก
มีมเอียงกันถึงเหรอ
แก้วกระดาษขวดน้ำแก้วกระดาษ
ไอ้อามกินตีห้า
อืม
Okay, so I move to the second girls for her invention.
สูบบุหรี่แล้วอย่าทิ้งก้นบุหรี่เรี่ยราดเพราะอาจจะเกิดไฟป่าค่ะ
ช่วยบอกไม่รู้รอเรือกับลอลิงเนาะ ถ้าเป็นรอเรือ rice แปลว่า แล้วอันนี้แปลว่าอะไรอ่านออกแต่แปลไม่ได้ โอ้โห extinguish ต่อไป
Thank you for coming. Uh, welcome to the RecoLab presentations for Ban Samkha.
Weeks and for showing us so much kindness and love. It
ขอบคุณสุภาพสตรีทั้งสองท่านที่สละเวลา
แล้วก็สองสามจะเป็นเด็กกลุ่มใหญ่ค่ะ
So the class was meant to focus on how to use
So we went from looking out into our communities.
I talk with teacher that um, one of a group can come out.
พูดพูดจากโทรโข่งค่ะ หรือไมโครโฟนค่ะ นี่คือลำโพง
จะต้องนำตัวประตูไปสัมผัสกับปุ่มสวิตช์ค่ะ
ที่ลำโพงกระจายเสียง สามารถนำสิ่งสองสามารถนำสิ่งเหลือใช้
สูบบุหรี่แล้วอย่าทิ้งก้นบุหรี่เรี่ยราดเพราะอาจจะเกิดไฟป่าครับ
อ้าวพูด
คนแก่แก่ก็ไม่ได้เพียงใจมันปีนเขา
อีกรูปหนึงนะครับหนึ่งสองสามครับ
เถียงกันจริงค่ะครูนี่
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีคนลุกมองเห็นนะ
เรียบร้อยครับ
มูลนิธิศึกษาพัฒน์นะคะโดยคุณพารณก็ได้แนะนำให้เรารู้จักกับพันธมิตร ซึ่งก็คือบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ซึ่ง มีนโยบายว่าอย่างนี้ดีกว่าไหม ถ้าเกิดการเพิ่มสถานที่ในการเรียนรู้เนี่ยจะช่วยให้เด็กมีการเรียนรู้ขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องดีที่สนับสนุน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จึงสนับสนุนอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนให้กับชุมชนค่ะ ซึ่งลักษณะของอาคารศูนย์การเรียนรู้มันก็จะมีพื้นที่เปิดให้สำหรับเป็นเวทีแลกเปลี่ยนชาวบ้านที่มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต รวมถึงอัปเดตข้อมูลที่ทันสมัยใหม่ที่ที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพของเขาค่ะ ในขณะเดียวกันด้านในเนี่ยก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เครื่อง ซึ่งได้รับการสนับสนุนโดยมูลนิธิศึกษาพัฒน์แล้วก็บริษัทปูนซีเมนต์ไทยค่ะ ในห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็ใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีให้กับเด็กๆ อย่างเช่น เรียนรู้เรื่องการทำเว็บไซต์ การค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่อนำมาต่อยอดองค์ความรู้ของเขาต่อ ข้อดีก็คือมันค่อนข้างเป็นเอกเทศ แล้วก็ไม่รบกวนกับชั้นเรียน ในขณะเดียวกันก็สามารถ สร้างการเรียนรู้ได้ในกลุ่มใหญ่ๆ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงห้าสิบ คนได้อย่างสบายๆค่ะ ก็คิดว่า โดยตัวอาคารเนี่ยมันก็มาสนับสนุนการเรียนรู้และการพัฒนาของทั้งเด็กที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็ของ คนในชุมชนได้มากขึ้นด้วยค่ะ กิจกรรมของเด็กๆในวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องการฝึกทักษะการคิดผ่านการลงมือทำค่ะเพื่อให้แก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเองค่ะ